อ่ะสำหรับคาบ Gakken ของเรานะคะลูกสัปดาห์ที่2นะคะเราจะมีการสอนก็คือให้ลูกๆเขียนคำศัพท์นะคะใช้เวลาว่างในการเขียนคำศัพท์เพื่อลดเวลาของคุณพ่อคุณแม่ในการ เฝ้าลูกๆเขียนนะคะแต่ก่อนที่จะไปเริ่มเขียนให้ลูกๆหยิบคณิตคิดเร็วขึ้นมาค่ะ เล่มนี้
นานแล้วค่ะ
แล้วให้ลูกๆเปิดไปหน้าที่11เพราะว่าวันนั้นรอบก่อนคุณครูสั่งทำถึงหน้าที่10นะคะให้ลูกๆเปิดไปหน้าที่11ค่ะ แล้วเริ่มคิดแบบ รวดเร็วค่ะ1 2 3เริ่ม อาร์ตี้ทำได้แล้ว หน้าที่11นะคะ มีทั้งหมด20ข้อ ลองบวกในใจนะคะไม่ต้องชูนิ้วนะไม่อย่าให้เห็นชูนิ้วแบบ1 2 2บวก3เป็น5ไม่เอา บวกในใจดูเช่น2บวก3ใช่ไหมข้อ1เอา3ไว้ในใจ3แล้ว4 5อย่างนี้ได้ชูนิ้วขึ้นมา3แล้ว4 5ได้ นะคะ ไม่ใช่3บวกอีก2 1 2 3 4 5อย่างนี้ไม่เอาช้า เราเอาตัวหนึ่งไว้ในใจเช่นข้อที่1 2บวก3นะคะ2บวก3เอา3ไว้ในใจ3แล้ว4 5ตอบ5เห็นไหม เราลองบวกเลขในใจดู ข้อที่2 1บวก5เอา5ไว้ในใจ ชูขึ้นมา1นิ้ว5แล้ว6ตอบ6นะคะทำได้เลย คุณครูว่าคุณครูทำคุณครูต้องเสร็จก่อนแน่เลย น้องอย่าเขียนตัวเล็กเกินไปนะลูกนะเวลาตอบบางทีคุณครูต้องใส่แว่นขยายตรวจนะคะ บางคนเขียนเล็กมาก นะคะ คนเขียนนะลูกไม่ใช่มดเขียนนะ เอาพอดีค่ะ6บวก2นะคะส่วนมากเราจะเอาเลขที่มากไว้ในใจ ข้อที่4เช่น2บวก6เอา6ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้ว6อยู่ในใจแล้ว6นับต่ออีก7 8ตอบ8บางคนเขาถนัดเอาไว้ในใจแล้วเขาไม่ต้องชูนิ้ว6แล้ว7 8ตอบนะคะ4แล้ว5 6นะคะ7แล้ว8 9นี่เขานับอย่างนี้เลยนะ
คุณครูค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ
โอ้โหเห็นไหม มีคนเดอะฟาสมากนะคะเสร็จแล้ว ตั้งโอทำไปเลยทำจนถึงตอนนี้ให้ล่าสุดหน้าที่13ค่ะ ทำหน้า11จนถึงหน้า13นะคะตอนนี้ ถึงหน้า13พอนะคะจากนั้นห้ามเลย
โอเคค่ะ
ตั้งโอแอบทำก่อนหรือเปล่า นะ แน่ใจนะ เดี๋ยวจะไปหาที่ร้านทำผมนะ ให้ทำถึงหน้าที่ 13 เท่านั้นนะคะ ไม่อนุญาตให้ทำก่อน
ใครที่เปิดไปแล้วนะคะให้ลองทำสีแดงนะคะ
ตอนนี้ให้ทำถึงหน้าที่ 13 เท่านั้น จากนั้น
สำหรับแบบฝึกหัดคณิตคิดเร็วในหน้าที่ 5 นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ย
ถึงหน้า 13 เสร็จปุ๊บ นะคะคุณครูจะ
หาผลบวก
ให้ คนที่ทำถึงหน้า 13 นะคะ
เขียนลงในช่องว่าง
เสร็จแล้วให้เอาสมุดคัดคำศัพท์ขึ้นมาเขียนได้เลย
นะคะ เขามีโจทย์มาให้ตั้งแต่ข้อ 1 จนถึงข้อที่ 20 นะคะ
นะ คุณครูดูทุกการกระทำนะคะ
ให้นักเรียนหาผลบวกลงไป
ตอนนี้มีคนยังไม่ทำค่ะนั่งรออะไรไม่รู้
เช่น 1 บวก7 ได้เท่าไหร่นักเรียนก็เขียนลงไปได้เลยนะคะลงมือทำนะคะ
ทำค่ะน้องอุ้ม
เดี๋ยววันนี้เราจะทำหน้า
หนูเสร็จแล้วค่ะ
5 หน้า 6 นะคะแล้วก็หน้า
น้ องบูมถึงหน้าไหนแล้ว
7 กันก่อน
11ค่ะ
ทำหน้า 12 13 ด้วยค่ะลูก น้องอุ้มบวกเลขค่ะ ไม่นั่งเฉยๆค่ะ
ฝึกหัดบวกเลข
วันนั้นคุณครูสอนไปแล้วนะ บวกเลขบวกยังไง ชูนิ้วขึ้นมานับในใจ เอาเลขไหนไว้ในใจแล้วบวกค่ะ ฝึกบวกเลขนะคะ
หลังจากที่เราทำแบบฝึกหัดนะคะวิชาคณิตคิดเร็วเสร็จแล้วเนี่ยนะคะครบทั้ง3หน้า
บางคนเห็นเลขปุ๊บตอบปั๊บเลย
เดี๋ยวเราจะไปคัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะนักเรียน
ทำถึงหน้าที่ 13 นะคะจากนั้นเก็บ นะคะ แต่ต้องให้คุณครูดูก่อนว่าเสร็จจริง แล้วค่อยเอาสมุดคำศัพท์ขึ้นมาทำ บางคนมีเวลาว่าง เอ๊ะ เอาคณิตคิดเร็วขึ้นมาทำได้ไหมนะ เวลาว่างไม่ได้
หน้า 7
นะคะ ห้ามเอาขึ้นมาทำนะ เพราะว่าไม่ได้สั่งนะ เข้าใจไหม ต้องทำหน้าที่สั่งเท่านั้น ตอนนี้ทุกคนถึงแค่หน้าที่ 13 ของวันนี้ วันนี้สั่งถึงแค่หน้า 13 เท่านั้น ระหว่างนี้จะให้เวลาลูกๆทำ ส่วนคนที่เสร็จคณิตคิดเร็วแล้วนะคะ ให้เอาสมุดคำศัพท์ขึ้นมาทำนะคะ 1 คำ เขียนทั้งหมด 10 ครั้ง
ที่ถึง
ข้อ
ข้อ 91
3 บวก 0 ก็ได้ 3
เท่าไหร่แล้วลูก
4 บวก 0 ก็ได้
ถึงข้อ
4
39 แล้ว
โอเคครับ รีบทำเลยลูก คนที่เสร็จแล้วนะ คนที่ยังไม่เสร็จสมุดคำศัพท์นะคะ ให้เร่งมือ เพราะว่าวันที่ 3-4 นี้ลูกๆจะต้องเอามาส่งแล้ว เขียนถึงคำที่ 30 นะคะ ซึ่ง 30 คำ คำละ 10 ครั้งทั้งหมด 300 คำ ลูกๆอย่าชะล่าใจนะ มีเวลาให้รีบเขียนเลย
ที่ผิดนะคะนักเรียนใช้ยางลบกรุณา
มีเวลาให้รีบเขียนเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ดูตัวอย่างในหน้าจอของคุณครู
เหลือหน้าที่ 7 หน้าที่7 มีใครยังไม่เสร็จไหมคะหน้าที่7
ตัวเต็มบรรทัดคัดตัวบรรจง เอาไม้บรรทัดขีดเท่านั้นนะคะ เร่งมือเลย
แสดงว่าเสร็จทุกคนแล้ว
อย่าใช้เวลาว่าง
หน้าที่7เดี๋ยว
ทิ้งนะคะ
เลย
สำหรับคนที่เสร็จแล้วครูอนุญาตให้พักได้ เพราะว่าบางคนคัดภาษาอังกฤษเสร็จแล้ว
หาผลบวก
คณิตคิดเร็วก็เสร็จแล้ว
เขียนลงในช่องว่างเลย
นะคะ
ข้อ1
วันนี้เตชินจะต้องได้ทั้งหมด 10 คำเนี่ย 1ถึง 10 ของคุณครูเตชินลอกได้เลย
2 บวก 1 ได้เท่าไหร่ 2 บวก1ก็จะได้ 3 นะคะ
เหมือนกัน
ข้อ2 2 บวก 2 ก็จะได้
1 ถึงข้อ 10 อ่ะเหมือนกันเลย ลอกทั้ง3ช่องลงไปเลย
4นะคะ
ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะ
ข้อ 3 3 บวก1ก็จะได้
คนที่เสร็จคณิตคิดเร็วแล้วนะคะ ให้ลูกเอาขึ้นมาทำซะ คือคัดคำศัพท์ นะคะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ อย่านั่งเฉย คนที่เสร็จทั้งทุกอย่างแล้วคุณครูอนุญาตให้นั่งพักสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อในคาบการบ้านกัน
เอาสีมาระบาย
ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ 6 นาทีนะคะ ลูกๆค่ะก็จะหมดคาบวิชา Gakken ของเรา
ชิ้นงานออกมา
นะคะ หวังว่างานของลูกๆจะมีความคืบหน้า
ระบายอย่าให้มันเห็นสีขาว
นะ จะมีความคืบหน้า งานทุกอย่างต้องจะเริ่มเคลียร์ได้แล้ว ที่จะต้องนำมาส่งวันเสาร์
ระบายให้มันเต็มเลยลูกเต็มช่องที่
ชิ้นงานควรเสร็จได้แล้ว ช่วงนี้ควรเป็นการอัดคลิปวิดีโอ
ระบายพื้นหลังนะคะตรงกรอบให้เขาได้
นะคะ บางคนเริ่มทยอยส่งมาแล้วคลิปวิดีโอ คุณครูก็ตรวจแล้วด้วย
สวยนะคะเวลาที่คุณครูให้คะแนน
คะวันเสาร์ครูไปโรงเรียนไหมอาทิตย์เอา งานทั้งหมดเนี่ยไปส่ง
มาครับวันเสาร์คุณครูมาโรงเรียนครับ
คะแนนนะคะ5คะแนน
เดี๋ยวจะออกมารับด้วยตัวเองเลย
ส่งก็หายไป5
วันเสาร์คุณครูมารับงานลูกๆเองนะคะ วันเสาร์นะ แต่วันอาทิตย์จะมีคุณครูเวรนะคะ คุณครูเวรมารับงานลูกๆแทน งานทุกชิ้นนะคะ รบกวนลูกๆเขียนชื่อ ติดทุกอัน นะคะ การสูญหาย การหลุดนะคะ การไปรวมกับห้องอื่น อย่าลืมเขียนห้องด้วย ห้อง1/1
อย่างนี้ดิ
ใช่ เขียนด้วยว่าห้อง1/1คุณครูจะได้ เขาก็จะได้แยกออกไปให้ เผื่อหล่นกลางทางนะคะ เผื่อชิ้นงานของลูกหล่นกลางทาง เขาก็จะหยิบมาคืนได้ถูกว่าลูกอยู่ห้องไหนนะ อย่าลืมเขียนห้องชั้นด้วยป.1/1 เผื่องานสูญหายนะคะ ก็ยังมีชื่อ มีชั้น มีเลขที่ ถึงจะไปรวมอยู่กับห้องอื่นก็ตามไม่หายค่ะ ครูคนอื่นก็จะเอามาคืนอยู่ดี
ได้กี่บรรทัดแล้ว
นะคะ ติดกาวก็ต้องติดให้แน่นด้วยนะคะลูก อย่าพังก่อนมาถึงคุณครูนะคะ ชิ้นงานควรเริ่มที่จะเสร็จได้แล้ว
นี่ใกล้แล้ว
แล้วก็ควรที่จะเริ่มอัดคลิปวิดีโอส่งได้แล้วนะคะ
ทีนี้ก็จะครบ300รอบแล้ว
โอเคนะ เหลือเวลาอีก3นาทีค่ะลูกๆ เหลือเวลาอีก3นาทีนะคะ เหลือเวลาอีก3นาทีเท่านั้น ก็จะหมดเวลานะคะ เขียนสวยๆ ลูกๆค่ะ คาบ Gakken ของเราหมดเวลาแล้วค่ะลูก เดี๋ยวลูกๆค่อยไปทำมีเวลาว่างลูกๆไปเขียนต่อเข้าใจไหมคะ มีเวลาว่างต้องเขียนห้ามไปเล่นเด็ดขาดใครไม่เสร็จคุณครูหักคะแนนจริงๆด้วย นะคะสำหรับคาบ Gakken ของคุณครูนะคะลูกหมดเวลาลงแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันในคาบการบ้านอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคาบการบ้านอีกทีนึงนะคะสำหรับคาบ Gakken ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ